พุทธวัตรตอนที่ห้าจ้ะ พระสมณโคดมพุทธเจ้าในยุคสมัยของเรา พระองค์ได้สร้างบารมีทั้งสามสิบทัศ ครบถ้วนบริบูรณ์ ใช้เวลาถึงยี่สิบประสงไขย กับอีกแสนมหากัป พระองค์ทรงตั้งความปรารถนา ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งแรก เมื่อยี่สิบประสงไขยกับอีกแสนมหากัปที่แล้ว ในครั้งที่เสวยพระชาติ เป็นมนุษย์หนุ่ม ผู้ยากจนเข็นใจคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไปเห็นใครที่เขามีฐานะยากจนนี่นะ อย่าเพิ่งไปดูหมิ่นเขานะ เพราะเขาอาจจะเป็น พระโพธิสัตว์ต่อไปในอนาคตก็ได้ เหมือนอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ เริ่มต้นชีวิต ก่อนที่จะมาเป็นบรมศาสดา ด้วยชีวิตของ สังคมเกษตรกรรม ผู้ยากจน เข็นใจด้วยลำบาก เรื่องก็มีอยู่ว่า มนุษย์หนุ่มท่านนั้น มีฐานะทางบ้านที่ยากจน ต้องทำงานเลี้ยงมารดาบิดา คือจะมีอัธยาศัยเลี้ยงดูบิดามารดามีความกตัญญูเป็นพื้นฐานนะ มารดาบิดาคิดจะหาคู่ครองให้กับมนุษย์นั้น ตามประเพณี เพราะท่านก็แก่แล้วเนี่ย แต่มานพนั้นไม่ได้มีความปรารถนา โดยประมาณตนว่า เรา มีฐานะ ยากจน เห็นไหมประวัติศาสตร์ชีวิตถึงท่านงดงาม มันน่าทำตามมัน make sense คือมันมีเหตุมีผล มันน่าเชื่อถือน่าทำตาม และเราพิจารณาใครกลัวเออมันเป็นไปได้นะ เป็นไปได้ ครั้นมารดาบิดาได้รบเร้าอยู่เสมอ เพื่อให้มานพนั้นแต่งงานเร็วๆ โอ้ข้าแต่มารดาบิดา ครอบครัวเราเนี่ยมันยากจน ไม่มีสมบัติมีค่าอะไรเลย ผมน่ะไม่อยากที่จะมีครอบครัวน่ะ แต่ความอยากของผมคือปรารถนาจะเลี้ยงดูบิดามารดา จนกว่าชีวิตกับผมจะหาไม่ พ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะแล้วแต่ลูก มานพนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงดูพ่อดูแม่ดูมารดาบิดาไป ต่อมาไม่นานบิดาก็ถึงแก่กรรมเพราะโรคชรา ล้วนตายหมด มานพนั้นก็เลี้ยงดูมารดาของตนเองเป็นอย่างดี โดยทำงานหนักกว่าเดิม ได้เที่ยวไปหาของป่ามาขาย เมื่อได้เงินมาก็นำมาให้มารดาไว้ใช้สอย ก็เลยทรัพย์ไม่มาก วันหนึ่งในขณะเดินทางกลับจากป่า ได้เห็นเรือสำเภา จอดอยู่ที่ท่าเรือ ก็เกิดความคิดว่า เราเนี่ย มีเรี่ยวแรงที่จะมีอาชีพที่ดีกว่านี้ หาเงินได้มากกว่านี้ มากกว่าการเก็บ ของป่ามาขาย ถ้าเราได้ไปทำงานบนเรือสำเภาลำนี้เนี่ย ก็คงจะสามารถ เลี้ยงดูมารดาได้ดีขึ้น และเมื่อไปถึงเมืองอื่นที่มีช่องทางทำมาหากินที่ดีเนี่ย เราก็พร้อมกับมารดา ก็จะได้ไปตั้งรกรากกันที่นั่น คิดแล้วมานพก็เข้าไปหาเจ้าของเรือสำเภา ซึ่งเป็นพ่อค้าใหญ่ แล้วก็กล่าวว่า ข้าแต่นาย ข้าพเจ้าเป็นคนยากจน จะมาขอทำงานกับท่าน จะรับใช้ท่านด้วยความซื่อสัตย์สุจริต พ่อค้าได้ฟังคำของมานพนั้นแล้วจึงตัดสินใจรับเข้าทำงานเพราะพูดถูกหลักวิชา และก็เพราะความสงสาร และอีกอย่างหนึ่งเห็นว่ามานพนั้นโงเ่เฮงดีรูปร่างแข็งแรงสมบูรณ์ สามารถที่จะช่วยงานของเราได้อย่างเต็มที่ มานพนั้นได้กล่าวกับพ่อค้านั้น ต่อไปอีกว่า ท่านครับก็ผมนะขอความเมตตาจากท่าน อีกเรื่องหนึ่งจะได้ไหมครับ อาจจะมีเรื่องอะไรหรือ มารดาของผมยังมีชีวิตอยู่ ท่านมีอายุมากแล้ว ถ้าอยู่ที่นี่ก็จะไม่มีใครเลี้ยงดูท่าน เพราะว่ากับผมนั้นไม่มีญาติพี่น้องในที่นี้เลย กับผมไม่อาจจะทิ้งท่านไว้คนเดียวได้ ดังนั้น จึงอยากจะขอความเมตตาจากท่าน ขอให้กับผมเนี่ยพามารดาไปด้วย อ๋อเจ้าเนี่ยเป็นคนมีความกตัญญู รู้คุณต่อมารดาบิดานี่โอเค เราอยากจะพามารดาไปด้วยได้ ความกตัญญูเนี่ยเป็นเครื่องหมายแห่งคนดี มีไว้เถิดดีนัก มานพนั้นก็ดีใจรีบเดินทางกลับไปบ้านแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้มารดาฟัง พร้อมกับเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวออกเดินทางไปกับพ่อคนนั้นทันที มานพนั้น ได้พามารดาไปหาพ่อค้านั้น แล้วก็พาขึ้นเรือสำเภา เดินอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวมาเลย ครั้นได้เวลาเรือออกเดินทางจากท่า เพื่อไปค้าขายณเมืองอื่น พ่อค้านั้นก็ได้มอบหมายหน้าที่การงานให้แก่มานพหนุ่มนั้น ตามกำลังความสามารถ มานพนั้นก็ได้ทำงานทุกอย่าง ที่รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มกำลังของตนอย่างดีทีเดียว แล้วก็ได้เลี้ยงดูมารดาของตน โดยไม่ขาดตกบกพร่องเลย ในขณะที่ทำงานอยู่บนเรือสำเภา คือดูแลมารดาไปด้วย ทำงานบนเรือนั้นไปด้วย บนเรือสำเภาแล่นไปในกลางมหาสมุทรได้เจ็ดวัน ลมพายุฝนใหญ่ได้ตั้งขึ้นแล้ว ขณะนั้นคนในเรือต่างพากันหวาดกลัว ต่อมรณะภัยที่จะเกิดขึ้น ต่างก็พากันเก็บข้าวของที่มีค่าของตน ส่วนมานพนั้นได้รีบไปหามารดาของตนและเตรียมพร้อมต่อภัยที่จะเกิดขึ้น ลมพายุฝนใหญ่ ก็ยิ่งพัดโหมกระหน่ำหนักขึ้น จนกระทั่งเรือสำเภาไม่อาจจะทรงอยู่ได้ ในที่สุดเรือก็ได้อับปางจมลงในท้องทะเลในท้องมหาสมุทร มานพนั้นก็ได้แบกมารดาผู้ชราภาพ กระเดิดออกจากเรือสำเภาไปสุดแรง แล้วก็รีบว่ายน้ำไปให้ไกลที่สุดเลยนะ ในขณะเดียวกันได้หันหลังมาดู เห็นบรรดาคนที่อยู่ในเรือสำเภาทั้งหมดนั้น ต่างลอยเคว้งคว้างอยู่ในกลางมหาสมุทร แล้วก็ได้ตกเป็นเหยื่อของเหล่าปลาร้ายที่อยู่ในมหาสมุทร แล้วก็ตายหมดทุกคนเลย มานพนั้น รีบแบกมารดาว่ายน้ำอย่างสุดชีวิตเลย แบกมารดาไปว่ายไปเรื่อยๆ โดยมีความตั้งใจว่าจะพามารดาให้รอดตายและขึ้นฝั่งให้ได้อย่างปลอดภัยใจมีอยู่แค่ตรงนี้ ตัวจะเป็นไงก็แล้วแต่แต่ขอให้มารดารอด ขึ้นฝั่งให้ได้ แล้วก็ไม่หวั่น ว่ามหาสมุทรจะกว้างใหญ่สักเพียงไหน กว้างแค่ไหนก็ไม่กลัว ถึงแม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อยสักเพียงใด ก็จะสู้อุตส่าห์อดทนแหวกว่าย พามารดาข้ามมหาสมุทรนี้ไปให้ได้ เมื่อ มานพนั้นแบกมารดา ว่ายน้ำในมหาสมุทรมาตลอดทั้งวันทั้งคืน อาการเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียนั้นก็ย่อมเกิดขึ้น เพราะกายมนุษย์ก็มีข้อจำกัด ไม่เหมือนปลาในน้ำ เพราะมนุษย์ต้องอยู่บนบก ในน้ำก็อยู่ได้ชั่วคราวแต่นั้นแหละ